สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับวันนี้ท่านมาอยู่กับผม Touch และมาต่อกันในการผจญภัยใน Valheim ครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ภายในบ้าน safe house หลังใหม่ของผมนะ เดี๋ยวผมเปิด map ให้ดูเลยแล้วกันว่ามันเป็นหลังใหม่ยังไง คลิปตอนที่แล้วเนี่ยผมจบตรงที่ว่าผมไม่สามารถที่จะข้ามแม่น้ำมันไม่ใช่แม่น้ำครับ มันเหมือนคลองใช่ไหมในแผนที่ แต่จริงๆมันเป็นทะเลเว้ยท่านผู้ชม เป็นมหาสมุทรเลยแหละตรงนี้นะ ไอ้ที่เหมือนคลองเนี่ย คลิปแล้วก็คือจบตรงนั้น ผมยังไม่มีเรือนะ ยังไม่มียานพาหนะในการข้ามมาครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมมีนะ แล้วผมก็ต่อเรือต่อแพ ตอนแรกมันเป็นแพเว้ย ผมยังไม่มีเรือใช้ ผมต่อแพก่อน ต่อแพปุ๊บข้ามมาฝั่งนี้ได้ ข้ามมาฝั่งนี้ก็เพราะว่าไอ้แท่น summon บอส The Elder มันอยู่บนเกาะนี้ครับ ตอนแรกผมอยู่เกาะนี้ใช่ปะล่ะ เนี่ย BF Safe House หลังแรกของผมมันอยู่เกาะนี้ แต่แท่น summon บอสดันมาอยู่เกาะนี้ ผมก็เลยต้องต่อแพนะ ข้ามมาข้ามมาปุ๊บอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ บริเวณแรกเลยนะที่ผมใช้เป็นสถานที่สร้างบ้าน BF Safe House หลังที่2ของผมครับ ตรงนี้ใช้เป็นจุดแบบตั้งตัวในการมาอยู่เกาะใหม่ครับ ซึ่งเกาะใหม่มันเถื่อนมากนะ นอกจากที่มันจะเป็นที่อยู่ของบอสแล้วมันยังมี biome ใหม่ตรงนี้ด้วย ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเลยนะ แม่งอย่างเถื่อนนะครับ มันคือ biome ที่มีชื่อว่า Swamp มอนโคตรเถื่อนเลย ผมเลยหลีกเลี่ยงนะ ไม่พยายามที่จะเข้ามาพื้นที่นี้บ่อยๆ สังเกตได้จากแผนที่ของผมนะ มันจะเป็นการเดินเปิด map ออกข้างๆนะ ไม่ค่อยเดินผ่ามานะครับ อันนี้ผ่ามาทีนึงแทบตายนะบอกเลย และตอนนี้ครับบ้านที่ผมนั่งอยู่นะที่ท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ BF Safe House หลังที่3ครับ หลังที่3แล้วนะ คือการจะมาจัดการบอส The Elder เนี่ย ผมต้องสร้างบ้านใหม่อีกถึง2หลังอะล่าสุดก็คือ BF Safe House หลังที่3ของผมนี่แหละ มาสร้างไว้อีก1หลัง เพราะว่ามันจะได้ใกล้ๆกับที่ summon บอสนั่นเองนะ เนื่องจากหลังที่2นะครับ หลังที่ใช้เป็นที่ตั้งตัวหลังจากขึ้นเกาะใหม่เนี่ย มันไกลเกินไปครับ ผมก็เลยมาสร้างใหม่นะที่ตรงนี้นะ จะได้เดินไปหาบอสง่ายๆนั่นเอง ไอ้ที่เล่าไปนะครับก็คือการเดินทางหลังจากจบคลิปตอนที่แล้วของผมไปนะ สิ่งที่ผมทำต่างๆก็ราวๆนั่นแหละครับ และวันนี้ครับได้สู้แน่นอนครับสำหรับบอส The Elder นะ บอสแห่งป่า Black Forest เนี่ยที่ผมพลาดไปเมื่อคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วไม่มีเรือไง ไม่มีเรือข้ามเกาะก็เลยยังไม่ได้สู้นะครับ แต่คลิปนี้มาอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เดี๋ยวไปหวดมากันครับ ก่อนไปนะ มาเตรียมตัวให้พร้อมก่อนครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะก็คืออาหารนั่นเอง อาหารอร่อยๆนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มกำลังวังชาให้กับตัวผมในการจัดการบอสนะ ก็มี3อย่างครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูย่างนะ อันนี้ซี่โครงกวางย่างหมักซอสสูตรพิเศษนะครับ แล้วก็หางกิ้งก่าย่างเนื้อนุ่มๆครับ เอามาไว้ในตัวเลยครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นกลางคืนครับ แถมฝนตกด้วยนะด้านนอก ยังไม่ไปดีกว่าครับ รอเช้าค่อยไป หลับสักตื่นหนึ่งครับ แล้วเช้าก็ไปลุยบอส The Elder ครับ อ่ะ เข้านอนกันดีกว่านะท่านผู้ชม โอเคครับ Good morning เช้าแล้วครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่านะ คือแบบตื่นเต้นนะ บอกเลยความรู้สึกผมตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะจัดการมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็เดินทางไปยังสถานที่ summon บอสกันเลยครับ item summon ผมก็เอามาแล้วนะ Ancient Seed นั่นเอง ก่อนไปผมก็ขอกินอาหารสักชุดหนึ่งเลยแล้วกันนะ มันจะได้เพิ่ม Max HP เลยนะครับ ระหว่างเดินทาง ผมขอเดินทางสักครู่ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บริเวณที่ summon บอส The Elder ครับโอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็เดินทางมายังที่ summon บอส The Elder เรียบร้อยแล้วฮะ ด้านหน้าของผมนี่เองนะนี่มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากบอสตัวนี้มีแท่นแบบกว้างๆนะไปที่ summon นะครับ ผมก็ได้มาทำการเซตบางอย่างไว้รอบๆที่ summon นี้นะครับ ก็คือการตั้งกองไฟไว้รอบๆนั่นเองครับ อันนี้คือเป็นการตั้งกองไฟไว้เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันมีมอนใน map ตัวอื่นมากวนนะ อย่างเช่นพวกเกดิวอฟอะไรแบบนี้นะเวลาแบบ battle กับบอสจะได้ไม่มีตัวป่วนนั่นเอง ลุยกันเลยดีกว่าฮะ เอา item summon ออกมาเซตไว้นะ เพื่อจะใช้เรียกนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องใช้อ้าว ยังไม่ได้อธิบายเลยจะบอกว่าใช้ Ancient Seed นะครับ โยนลงไปในไฟตรงนี้ ปะโถเอ้ย มือลั่นไปโดนซะงั้น มาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่จัด ขอสักทีสองทีก่อนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยเชื่อน่ากลัว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคือหนวดอะไร อุ้ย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  ผมต้องกำจัดไหม ผมต้องกำจัดไหมโอ้โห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  หลบดีกว่าไหมคือผมก็ไปศึกษามานิดนึงนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยใน YouTube ที่ผมไป ดูเป็น guideline เนี่ยเขาจะใช้เป็นธนูยิงนะธนูยิงนะไม่ใช่แบบนี้นะจะตายหาอยู่แล้ว <laughs> เขาจะใช้ธนูยิงนะครับมันจะได้แบบจัดการง่ายๆแต่ผมพี่เลนไงผมมันลันไงผมเอาลูกตุ้มกับโล่มาสู้นะจะไหวไหมวะเนี่ย ให้ตายเถอะ มันก็จะมีท่านะครับเรียกลากออกมาแบบนี้ซึ่ง ก็ต้องหลบอะ ลากตีอย่างแรง โอเค จะมีช่องว่างให้ผมเข้าไปจัดการไหมเนี่ย มันจะมีจังหวะ กระทืบแบบนี้ก็คือถอยหลบมาแล้วก็ขอหนึ่งทีสองทีสามทีโอเค อุ้ย สามทีไม่ได้วะดูแล้วน่าจะได้สูงสุดสองทีอ่ะนะ มา อันนี้ท่าอะไรครับท่าเรียกลากอีกแล้ว สักทีได้ไหมหนึ่งที หนึ่งทีทำอะไรเหยียบอะไร หนึ่งทีสองทีอุ้ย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  อันน่า เหยียบมดเล่นเหรอ เอาไปอีกทีนึงอุ้ยอันน่าทำไรทำไร อันน่า ทำไรอ่ะอุ๊ยเดี๋ยวขอโทษที่เซล มันเอาลากไม้มาอีกแล้ว เรียกมาทีนึงนี่สั่นสะเทือน <laughs> frame rate ถึงก็ตกไปทำอะไรตรงนั้นพี่เฮ้ยอันนี้ท่าอะไรวะอ๋อนี่มันจะมีปล่อยเถาวัลย์ อุ้ยอ่ะไอ้นี่มันจะ เยอะเกินไปแล้วไหม อ๋อมันหายเองได้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัวแต่ไปเล่นกับรากไม้ เชดโดจะมองเอาเนี่ยเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วผมขอหลบเพื่อ regen สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนถอยมาห่างๆก่อนแล้วกัน มันจะปล่อยอีกไหมเนี่ยไอ้รากไม้เมื่อกี้ เว้ยผมตกว่ะตกจากเนินมาแล้ว นั่นไงปล่อยจริงๆด้วยแต่ว่าหลบไม่ทันด้วย ปล่อยอีกไหมพี่ ปล่อยไหมแล้วนะครับกิ้งหลบก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อนี่เราใช้เสาหลบได้ เฮ้ย เดี๋ยวอันตรายว่ะ อันตรายเหลือเกิน ขอรีเจนเลือดแป๊บ มันจะกระทืบวืดๆแบบเมื่อกี้อีกไหม ไม่กระทืบครับแต่มันเรียกเป็นลากออกมา เฮ้ยใกล้เกินไปว่ะ เดี๋ยวก่อนถอยก่อน ต้องอยู่ใกล้ๆเสาไว้นะมันจะได้แบบป้องกันนะไม่ให้โดนไอ้ท่าปล่อยเถาวัลย์นี่ไงพวกตัวปวดมาแล้วแต่ตัวปวดมันโดนกองไฟเรากันไว้นะมันเข้ามาไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูเชิงก่อนผมขอดูเชิงก่อน ดูเชิงโอเคมา ทำอะไรครับ อ๋อเป็นรากไม้ใช่ไหม อันนี้จะทุบไหมโอเค กระทืบใช่ไหม ขอทีหนึ่ง กระทืบอีกแล้ว ขออีกทีหนึ่งสองที อันนี้กระทืบโดนใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ไม่โดนโอเค แล้วก็เป็นรากไม้นะฮะ ผมก็ขอถอยห่างๆหน่อยแล้วกัน มาตรงนี้ ตรงใกล้เสาเอาไว้ตรงใกล้เสาเอาไว้ต้องใจเย็นๆด้วย <laughs> ใจร้อนไม่ได้นะมาเขากำลังเดินมาครับไกลๆผมละ เราก็ลอยๆไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย มันไปกระทืบกองไฟผมว่ะ อุ้ยเมื่อกี้หลบไม่พ้นด้วย ลากไม้อยู่ตรงไหน ขอหนึ่งที อู้หูเต็มเต็มตีน อันนี้หลบได้ อุ้ยโอ้โหลากไม้แรง แรงนะแรงนะ คือประเด็นคือพี่บอสแกเล่นไปเหยียบไอ้กองไฟอ่ะผมก็จะมีตัวปวดมาปวดแล้วดีต่อไปเนี่ย ลากไม้โอเค ขอหนึ่งที หลบพ้นเปล่าวะไม่พ้นเนาะเพราะว่าเลือดลดอยู่ <laughs> เดี๋ยวถอยก่อน พี่บอสมานี่พี่บอสอย่าไปยุ่งกับกองไฟมายุ่งกับผมดีกว่า ปึ๊บ กิ้งหลบ หนึ่งที กิ้งหลบ หนึ่งที เป็นรากไม้มาอีกแล้วหนึ่งทีสองที กิ้งหลบอุ้ยไม่พ้นว่ะ ถอยก่อนครับ เลือดลดนะ อุ้ย มีรากไม้แถม อู้หูย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่าไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีแล้วขอหลบแป๊บหลบ regen เลือดก่อนนะให้เลือดมัน regen สักหน่อยก่อนโอเค เป็นท่าไหนครับท่าเรียกไม้อุ้ยไอ้นี่ก็ขว้างจังเลย ต้องวิ่งมาทางนี้ วิ่งออกมาห่างๆหน่อย อุ้ยอุ้ยท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้ว โดนไปดิ โดนไปดิผมอะ น้องกวางน้องกวาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆใจร้อนไม่ได้ อันนี้พี่จะทำอะไรผม พี่จะทำอะไรผม เรียกลากไม้ใช่ไหม ขอ3ที มา ทำอะไรอีกเดินไปเดินมา เดี๋ยวเดินไปเดินมาทำไม โอเคหลบได้ โอ้โหหลบไม่ได้แฮะ โอเค ตรงนี้จังหวะมันเรียกอยู่ก็ขอทุบหนักๆ โอ้ยหลบไม่ได้แต่ก็โดนไม่แรงเท่าไหร่ อันนี้หลบได้ ถอยก่อน ถอยก่อนเพราะว่ามีตัวแจมฮะ เดี๋ยววิ่ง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  เกลียดพวกเอ็งเหลือเกินว่ะมาแจมเนี่ย มา อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนตอนนี้เราต้องควบคุมสติให้ได้ครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้พลาดนะแต่ว่าสิ่งที่ทำไปก็มีประโยชน์อยู่นะครับ มา โอเค หลบได้ หลบได้ อุ้ยหลบไม่ได้ <laughs> อาหารเหลืออย่างละ10 นาทีครับเติมแป๊บละกัน อุ้ยโอ้โหลากไม้ขึ้นตรงหน้าพอดีเป๊ะ เสร็จแล้วก็ขอมาหลบหลังเสา ตามสเต็ปครับ โอ้แล้วพี่แกคำรามจังเลยไอ้พวกนี้ เป็นสนามเด็กเล่นหรือไงวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ มา ทำอะไรผม กิ้งหลบไม่หลบหลบไม่ได้เฉย ขอชาร์จพลังหน่อยแล้วกัน พลังของบอสกวางนะครับที่เคยได้มา ปึ๊บ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวลากใกล้ตัวเหลือเกิน ขอวิ่งหนีแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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  ต้องอยู่ชิดเสาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยในการหลบท่าไอ้ปล่อยเถาวัลย์ของเขานะ อ่ะขอพักตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันรีเจนเลือดไปด้วยครับเลือดก็75แล้วตอนนี้ขออีกสักทีเดี๋ยวผมจะไปบวกต่อ81โอเค เข้ามาท่าไหนครับ ท่าเรียกเถาวัลย์ใช่ไหม กิ้งหลบออกมาโอ้ไม่พ้นว่ะถอยก่อนดีกว่าวะ อ่ะ เมื่อกี้จัดไปได้1คอมโบนะครับแต่ก็ เขาเรียกเถาวัลย์ออกมาเยอะเกินไปนะผมก็ไม่อยากจะเข้าไปปะทะนะ เป็นปล่อยเถาวัลย์อีกแล้วนะครับ โอ้ยพวกนี้รำคาญจริงๆเลย ใจเย็นใจเย็นเราต้องตั้งสติครับใจร้อนไม่ได้ <laughs> ต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลามานี่แล้วมานี่แล้วมา ขอแบบจังหวะ บวกสวยๆหน่อยปึ๊บ ผมมีปัญหากับการกิ้งหลบว่ะ โอเค โอเค เฮ้ยผมถอยก่อนดีกว่า stamina ผมหมดนะ เดี๋ยว เลือดก็น้อยด้วยนะตอนนี้เกินครึ่งหลอดมานิดเดียวเอง มันอันตรายเกินไปนะครับผมถอยก่อน ค่อยไปปะทะอีกรอบนะอุ๊ยเดี๋ยวทำไมเขาประชิดตัวผมไวจัง อยู่ๆก็เร็วขึ้น ปล่อยเถาวัลย์มาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรอยู่หลังเสาปลอดภัยนะครับมา จังหวะนี้น่าจะ โอ้ยเถาวัลย์ไหมครับ ปึ๊บ หลบพ้นไหมหนอเมื่อกี้ อันนี้พ้นอยู่ ผมถอยก่อน stamina หมด โอ้ ถอยไกลๆเลยจังหวะนี้ โอ้ย ปึ๊บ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 หลบแป๊บ stamina ที่ใช้ตอนยกโล่แล้วโดนโจมตีเนี่ยคือแบบจังหวะนั้นอ่ะมันกินเยอะมากเลยครับ เราต้องพยายามหลบให้ได้นะ อันนี้ไม่มีปัญหา เราใช้จังหวะนี้ทุบได้อยู่ อย่างเงี้ยไม่โดน แล้วก็ถอยก่อนครับ stamina เหลือน้อยเลือดด้วยเช็ดโดโดนอะไรไปมั่งวะน่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ถอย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  ปึ๊บ เลือดเหลือ51แล้ว เรียกเถาวัลย์อีกแล้วครับ โอเค โอ้โหย โอ้โหยเหลือ28อันตราย อันตราย ขอหลบก่อน โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ถอย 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 อันตรายครับ โอ้โหถอย ถอย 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 อุ้ย ถอยอีก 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 ปล่อยเถาวัลย์มาแล้ว เถาวัลย์ระยะไกล เลือดเหลือต่ำกว่า50ครับ ผมยังไม่บวกดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะถูกผมจัดการได้แล้วนะ เพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยแล้วครับ แต่ผมก็จะไม่เร่งรีบอะตอนนี้ต้องใจเย็นเข้าไว้ครับ เถาวัลย์มาอีกแล้ว ผมรอให้แบบพร้อมบวกก่อนดีกว่า เพราะเลือดผมก็เหลือน้อยนะ ไม่อยากจะไปบวกครับ เดี๋ยวจะพลาดขึ้นมา ใจเย็นครับ ใจเย็นเราต้องกำหนดลมปราณนะ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับบอส The Elder นะ ตัวใหญ่มาก เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ได้ไอเทมอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ มาดูตรงนี้เลยก็แล้วกัน สำหรับบอส The Elder นะครับ บอสตัวที่2ของ Valheim นะ จัดการลงไปได้แล้วครับ ใช้เวลานานอยู่นะ ผมบอกเลย นานนี่คือผมพยายามสู้แบบใจเย็นๆน่ะ ผมไม่อยากรีบนะ กลัวรีบใจร้อนแล้วพลาดตายเงี้ย มันจะดูแย่กว่าเวลาที่เราเสียไปนานๆในการสู้กับมันแล้วสำเร็จนะครับ ก็เลยแบบสู้ด้วยความใจเย็นนะ และก็ได้ผลครับ จัดการลงได้เรียบร้อยแล้วครับ ไอเทมที่ drop มานะครับ ก็มี The Elder Trophy นะ เป็นส่วนหัวของเขานะครับ สามารถเอาไปแขวน Sacrificial Stone ได้นะ แบบบอสกวางนั่นเอง ถัดมานะครับจะเป็น Swamp Key นะ เป็นกุญแจอะไรสักอย่างครับ ที่น่าจะเอาไปใช้ใน biome ใหม่ก็คือ biome Swamp นั่นเอง 2 อย่างนี้ครับที่ drop มาจากบอส The Elder ครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปยังจุดนี้ครับ จุดที่เป็นที่แขวนหัวของบอสนั่นเองนะ ที่ทำให้เมื่อเราเอาหัวของบอสไปแขวนไว้ที่หินประจำตัวของบอสเนี่ยเราจะได้รับ power ใหม่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ เพื่อเอาหัวบอสเนี่ยไปแขวนนะ โดยผมต้องเดินทางนะครับ มาที่ Black Forest Safe House 2 ของผมก่อนนะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอเดินทางสักครู่ก็แล้วกันครับ เอาเลยฮะ ใกล้ถึง Black Forest Safe House 2 ของผมแล้วนะ อุ้ย มัวแต่พูด ชนหินโสโครกไปดี ให้ตายเถอะ โอเค โอเค ใกล้แล้วก็หุบไปเรือ อันนี้นั่งเรือมาเลยนะครับ นั่งมาจาก Black Forest Safe House 3 ครับ เดี๋ยวจอดแถวๆนี้ก็แล้วกันนะสำหรับเรือของผมนะ ปึ๊บ นิ่มๆนิ่มๆโดดลงเลยแล้วกันเรือยังไม่หยุด เอาละฮะ ด้านหน้าของผมนะก็คือ Black Forest Safe House 2 นั่นเองนะครับ บ้านหลังที่ 2 ของผมนะ ก่อนที่จะมาสู้กับบอส The Elder ครับ สังเกตได้นะว่าผมมีเรือ 3 ลำนะครับ นู่นนู่น 1 ลำ นี่ 1 ลำ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ลำนะ เป็นลักษณะของแพนะ ซึ่งแพนี่ผมก็ใช้ในการล่องข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ เกาะแรกที่ผมอยู่นั่นเอง เอาละฮะ มา Black Forest Safe House 2 นะ เมื่อมาถึงก็ขอกินอาหารสักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ Max HP จะได้เยอะๆนะครับ ที่ Black Forest Safe House 2 ของผมแห่งนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแท่นวาร์ปอยู่ครับท่านผู้ชม ผมพาเข้าไปดูแล้วกัน ผมได้สร้างแท่นวาร์ปไว้ที่นี่ครับ นี่แท่นวาร์ปอันนี้นะครับ ก็นั่นแหละคอนเซปต์เดียวกับแท่นวาร์ปในเกมอื่นๆเลยก็คือมันจะพาเราวาร์ปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีการ set tag ด้วยก็คือเซตเป็นโค้ดแต่ว่าแท่นวาร์ปอันเนี้ยจะไปโผล่ที่แท่นวาร์ปอันไหนที่มีโค้ดเหมือนกันประมาณนั้นครับ วิธี craft แท่นวาร์ปนะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะวิธี craft นะครับก็คือนี่ portal นะแท่นวาร์ปนะก็คือใช้ Grey Dwarf Eye 10 ก้อน ใช้ firewood 20 อัน Surtling Core 2 อัน แล้วก็ต้องมีโต๊ะ craft อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผมก็ได้ทำแท่นวาร์ปเนี่ยไว้ทั้งหมด 2 อันแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเอาไว้ที่ Black Forest Safe House 2 อย่างที่เห็นกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับอยู่ที่บ้านหลังแรกของผมครับก็คือบ้านริมสระนั่นเองครับเหตุใดถึงต้องทำแท่นวาร์ปเชื่อมกับบ้านริมสระและ Black Forest Safe House 2 ก็เพราะว่าเหตุผลของการเอาหัวบอสไปติดอย่างแท่นตรงนี้นั่นเองครับระยะทางที่จะเดินจากจุดเนี้ยจุดที่จัดการบอส The Elder ได้เนี่ยไปยังแท่นติดหัวบอสตัวต่างๆ ตรงเนี้ยมันไกลเกินไปครับท่านผู้ชมไกลมากนะ ถ้าเดินนี่น่าจะประมาณ 2 วันในเกมถึงนะผมก็เลยใช้วิธีการไปติดแท่นวาร์ปเอาดีกว่านะ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการไปครั้งที่ 2 ที่ 3 ครับ รวมถึงการไปติดหัวของบอสตัวอื่นๆ หลังจากบอส The Elder ด้วยนะ จะได้ใช้การวาร์ปจาก Black Forest Safe House เนี่ยข้ามเกาะมาโผล่ที่บ้านริมสระเลย อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับความสำคัญของแท่นวาร์ปที่ผมติดตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้แท่นวาร์ปกันครับ teleport ไปยังบ้านริมสระนะ ไป นี่ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับโผล่มาที่บ้านริมสระนะนี่บ้านหลังแรกของผมนั่นเองนะ ไฟดับหมดแล้วไม่ได้มานานนะครับ เติมเชื้อไฟสักหน่อยนะนี่ตรงนี้มีเสาอีก เติมไป ให้แสงสว่างนะครับ พอมาถึงที่บ้านริมสระแล้วเนี่ย เป้าหมายของผมต่อไปก็คือการไปยังที่ติดหัวบอสเนี่ย มันก็จะง่ายแหละครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ ไม่ต้องเดินนานครับนู่นนู่นด้านหน้านู่นนะที่เป็นเสาเยอะๆนะเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นครับ เดินเล่นแบบชิลๆนะ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยเดินชมนกชมไม้นะครับ มาเรื่อยๆก็ถึงละ มีแท่นวาร์ปแล้วก็สะดวกสบายแบบนี้แหละ เอาละหัวของบอส The Elder ครับ แท่นของเขาก็น่าจะเป็นแท่นนี้เนาะ แท่นยาวๆสูงๆเหมือนกับตัวของเขานั่นเอง ติดไปเลยครับ บอสลำดับที่2ครับ เอฟเฟกต์อลังการเมื่อติดไปแล้ว แผ่นดินสนั่นหวั่นไหว For second sacrifice เดี๋ยวมาลอง power เขาดูนะครับว่า power ของบอส The Elder เนี่ยจะทำอะไรได้ครับ แต่ก็มีคำอธิบายบอกนะครับ ก่อนที่จะกดเนี่ยว่า faster wood cutting ครับ คือน่าจะหมายความว่าเมื่อรับ power มาแล้วจะทำให้เราตัดไม้ได้ไวขึ้นใช่ไหม อ่ะ activate มาก่อนก็แล้วกัน ไม่ โอเค เดี๋ยวลองกดใช้ดูนะครับ นี่ลองดูซิว่าจะตัดไม้ได้ไวขึ้นขนาดไหนนะ แต่ผมก็ไม่ได้ทดลองก่อนกดใช้ แต่ลองดูนะ โอ้โห ไวจริงด้วย ไวเกินไปละ 2 ทีหัก อันนี้จากความจำของผมนะ ต้นไม้เนี่ย ไอ้ต้นไม้เริ่มแรกเนี่ย ระดับ1เนี่ยนะ ผมตัดประมาณ 4 ทีครับ ถึงจะหัก อันนี้แค่ 2 ทีเท่านั้นครับ ไวเกิน ก็คือแบบเอาไว้ช่วยนะ ในช่วงที่แบบเราจะสร้างบ้านอะไรแบบนี้นะ หรือว่าจะทำอะไรที่แบบใช้ไม้เยอะๆนะครับ ก็มารับ power ของ Boss The Elder ไปช่วยในการตัดไม้ได้นั่นเอง เอาละฮะทุกท่านสำหรับ Valheim ในคลิปนี้นะครับ การจัดการกับ Boss The Elder ของผมเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้นะ ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะ เจอกันได้ใหม่กับผม Touch Gamer สุดหล่อในคลิปตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ